สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าจะพามาทำ DeFi Staking ในแอป Binance นะคะ มีคำเตือนก่อนที่จะ ทำคลิปนะคะก็คือว่าสำหรับแอป Binance เป็นแอปพลิเคชันหรือโบรกเกอร์ที่ทางกลต.ของประเทศไทย ยังไม่ได้ให้การรับรองนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่ามีความเสี่ยงสูงในการที่จะลงทุน ป้าก็ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำแต่ว่าอันนี้จะเป็นการสาธิตให้ดู เพียงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ให้ทำตามนะคะ ในส่วนของป้าที่ลงทุน ก็ลงทุนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเรียนรู้เพื่อเป็นการศึกษาและฝึกประสบการณ์นะคะ แล้วก็ลงทุนเพียงเล็กน้อยในความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้นะคะ เอาละค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ มาที่หน้าจอหลักของแอป Binance กด More ค่ะ แล้วก็กด Staking ค่ะ แล้วก็ไปที่ DeFi Staking นะคะ ในนี้ก็จะมีคำเตือนนะคะ ว่า Binance มุ่งมั่นที่จะมอบโครงการ DeFi Mining ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้ อย่างไรก็ตาม Binance ทำหน้าที่เป็นเพียงแพลตฟอร์มที่นำเสนอโครงการต่างๆ และให้บริการที่เกี่ยวข้องแก่ผู้ใช้เท่านั้น เช่น ทางเลือกการลงทุนและการกระจายรายได้เป็นต้น Binance ไม่ได้รับผิดชอบต่อความสูญเสียใดๆ ที่เป็นผลมาจากปัญหาด้านความปลอดภัยของสัญญาบนเครือข่ายของโครงการนะคะ อันนี้ป้าก็จะทำเพื่อการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นจะลงตามจำนวนล็อกขั้นต่ำที่เขายอมรับนะคะ อย่างเช่น USDT ก็จะลงแค่ 0.00001 USDT นะคะ เอาละค่ะ เรามาลองทำกันเลยนะคะ stake ตอนนี้ค่ะ 0.0001 นะคะ ทีนี้เราก็มาอ่านรายละเอียดกันนะคะ รายละเอียดก็คือว่างวดดอกเบี้ย 1 วัน ระยะเวลา redemption 1 วัน is average per year นะคะ หรือว่าดอกเบี้ยที่จะจ่ายให้ก็คือ 8.11% ต่อปีนะคะ ฉันได้อ่าน แล้วก็ยืนยันการซื้อนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็กลับไปที่ DeFi Staking อีกนะคะ ป้าจะทำการDeFi อีกนะ อันนี้ BUSD นี้ ก็เหมือนกันนะคะ ล็อกขั้นต่ำคือ 0.0001 BUSD นะคะ ให้ดอกเบี้ย 6% ต่อปีนะคะ ป้าก็จะกดนะคะ ใส่ขั้นต่ำสุด ที่เขายอมรับนะคะ โอเค แล้วก็อ่านรายละเอียดนะคะ คืองวดดอกเบี้ย 1 วัน หมายถึงว่าเขาจ่ายให้ทุกวันนะคะ แล้วก็ ในอัตรา 6%ต่อปี เขาจะเอา 6%ต่อปีเนี่ย ไปคูณกับจำนวนเงินที่เราล็อกแล้วก็เอามาหาร 365 วัน แล้วก็จ่ายคืนเราทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ยืนยันการซื้อไป นะคะ แล้วก็กลับไปที่ DeFi Staking อีกนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เหรียญที่เขารับ ทำ DeFi Staking นะคะ ก็มี USDT BUSD USDC BNB แต่ว่า BNB นี้ หมดโปรแกรมไปแล้วนะคะ ต้องรอเขาเปิดรอบใหม่นะ ถ้ามีป้าก็จะแจ้งข่าวให้ทราบนะคะ มี SXP นะคะ อันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันนะคะ มีลิงก์ก็หมดแล้วเหมือนกัน Ethereum หมดนะคะ แล้วก็ XVS ยังคงรับอยู่นะคะ ดอกเบี้ยร้อยละ 7.12%ต่อปี Heart ดอกเบี้ยร้อยละ 10%ต่อปีนะคะ แล้วก็ DAI อันนี้ดอกเบี้ย 8.79% ต่อปีนะคะ แต่ว่าล็อกขั้นต่ำก็ต้อง 100 DAI ซึ่งก็หมดแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ Bitcoin นะคะ Bitcoin นี่ก็ หมดแล้วเหมือนกันจ่ายอยู่ที่ประมาณ 2.12% นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวหนังสือนะคะ มาดูตัวหนังสือ ข้างหลังนี้นะคะ ข้างหลัง ข้างหลังของตัว USDT นี้ขึ้นตัวหนังสือว่า Venus นะคะ แล้วก็ BUSD ก็คือขึ้นว่า Venus นะคะ USDC ก็ Venus BNB นี้ ขึ้นว่า BSC นะคะ SXP ก็ขึ้นว่า Venus นะคะ Link ก็ขึ้นว่า Venus Ethereum ก็ขึ้นว่า Venus XVS ขึ้นว่า Venus นะคะ ส่วน Heart นี่ก็ขึ้นว่า Heart แล้วก็ DAI นี้ขึ้นว่า Maker นะคะ BTC นี้ก็ขึ้นว่า Venus นะคะ ซึ่งในตอนนี้ก็บอกตามตรงว่าป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันขึ้นเป็นตัวหนังสือสีเหลืองแถบๆเนี้ยมันคืออะไรนะคะ มันจะจ่ายเป็นเหรียญพวกนี้หรือว่ามันเอาไปลงทุนใน mining พวกนี้ หรือเปล่านะคะ อันนี้ป้าก็ยังไม่มั่นใจนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตั้งใจว่าจะสาธิตการทำ DeFi Staking นะคะ เดี๋ยวถ้าได้รับความคืบหน้ายังไง ได้รับผลกำไร เป็นยังไงบ้างนะคะ ป้าก็จะมารีวิวให้ฟังในครั้งต่อไปนะคะ ก็เรียนรู้ร่วมกันไปเนาะนะคะ ก็อย่างที่เตือนนะคะ ตลาดคริปโตนี้เป็นตลาดที่มีความผันผวนสูงนะคะ เพราะฉะนั้น ในการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงขอให้ทุกคนใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ จากคุณป้านักลงทุน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ